โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่าแต่ก็อยู่ผม อ่าชาวไร้บ้านนะครับ ผมคิดว่า เราก็จะเป็นชาวไร้บ้านดีกว่าชาวไร้บ้าน ชาวไร้บ้าน ไปไหนแล้ว อ่าเพื่อน นี้คืออัดไปรอบหนึ่งแล้วไอ้นี่ แล้วเราก็อัดอัดมาอีกรอบเพราะว่าไม่พอใจกับตอนแรกไงตอนแรกไปทำร้ายคนอื่นแล้วตอนหลัง ไปปลุกพันธมิตรกับคนอื่น นั่นแหละ คืออะไร คือชุดเกราะโอเค อืม ว้าวเพื่อน กล้ายุ่งกับเพื่อนฉันเหรอ อืม เห็นมีดเล็กๆนี่ไหม มีดเล็กๆนี่ไหม อืม ต้องอ่านว่า คูณ แมน โอ้แมน ไม่ใช่อะไร เจ็ดพัน โอเค เพื่อนเราสองร้อยแล้ว เดี๋ยวซื้อ โอ ดับเบิลยู แอล ให้มันนะ เห็นนะครับ นี่คือ อันนี้ถ้าใครเป็นเพื่อนผม ผมก็ทำแบบเนี้ย คือให้อาวุธ โอเคนะ ถ้าใครอยากได้อาวุธ อ่า ที่ฟรีโดยที่ไม่ต้องเก็บตังค์นะ คือผมก็ ที่นี่เป็นเพื่อนกับผม แล้วผมก็จะ ถ้าคุณขออาวุธก็ดูเงินผมด้วยนะ ถ้าตอนเวลาขอ ยังไงก็ตามถ้าเงินผม มีมากผมก็ซื้อให้ กล้า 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 ฉันกล้าจริง ช่างกล้าเหลือเกิน หน้าไม่สวย ไม่ ไม่ ไม่สอน เกมเอเกม ใช่ เพื่อนสรุปมันอยู่ไหนเนี่ย กระเป๋าจะใกล้จะหายแล้ว ทำไมมันต้องมีจำกัดเวลาของกระเป๋าด้วย ต่อให้คุณเร็วแค่ไหนแต่ถ้าเพื่อนไม่บอกตำแหน่งที่ของคุณ คุณก็ยังไงคุณก็หาเพื่อนไม่เจอ โอเคเจอมันละ ไปซื้อวุธก่อน พอดีผมบ้านรวยนะ พอดีผมมันบ้านรวย ว้าว เนี่ย โอ ดับเบิลยู แอล เลยนะ โอ ดับเบิลยู แอล เลยนะ สัตตาวุธ โอเค อัดไหม อ่ากู เลย ทีนี้เอาไปล้างแค้นได้เลยเพื่อน อันนั้นแรงอยู่ แรงมาก แรงกว่าเจสันอีก เจสันแค่เหมาะกับช่วงเริ่มแรก มันใส่ชุดร้านน้ำชา สกอต ผู้เล่นใหม่ เป็น เล่นใหม่ เลย เก้าเก้า เก้า เก้า เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าดับเบิลถูจะ ตายแน่ นายได้ไปอยู่ในมีด เราแน่นอน โหแบบเท่ๆโหแบบหล่อเท่ ใช่ อ่า ใช่ ดู เออ ยีน ยีน ภาษาที่ผิดมาก ยีน ยีน เป็นสิ่งที่มาเอ้าเดี๋ยว โอเค โอ้ ตีนั่นไป ตักซาว อืม อืม ง่วงนอน แต่ก็นอนไม่ได้อัดคลิปอยู่ เจ้าจะไปไม่ถึงความเป็นจริง ดูดิ ฉันได้ต่อยแกทำให้แกนั้นไปไม่ถึงความเป็นจริง แกจะตายซ้ำตายซากไปไปเรื่อยๆ ตายจนกว่ามันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด What แปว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 เฮ้เฮ้เฮ้ What อยู่ไทย มันก็ถามอยู่นั่นแหละว่าเราเป็นไทยหรือเปล่า ไม่อ่านชื่อบนหัวตูล่ะ สกอร์เปียนโหดสุดโหดสุด ที่ที่ได้เสียงดังจาก กอกแกกกักนะ ผมกัดเล็บ ข้าวปลาไม่กิน นั่งตกปลาอยู่ ยิม นั่งกินแต่ อะไรนะ เออช่างมัน มันต่างกันเลยพระเจ้าต่างกันเจ้าเป็นพระเจ้าที่ต่างกันมาก อย่างนี้ระบบเงินติดลบถ้าเงินคุณติดลบใช่ไหม แล้วระบบเนี่ยจะแจ้งว่าเงินของคุณติดลบ แล้วคุณอาจจะต้องไป ไปนี่ออกออกเกมแล้วเข้าใหม่ ประมาณนั้น ทำไมภาพ Roblox มันแปลกๆเหมือนคนเข้าหลังอะ ใช่มันแปลกๆมากมันแปลกเกินไปละภาพ ภาพเพื่อนใน Roblox เนี่ย มันแปลกเกินไปแล้วมัน มันมีคนอยู่ข้างหลังเลย แล้วแบบมันเสียวมาก เสียวยังไงวะ ไอ้แน่แบบมีคนพร้อมจะจ้วงหลังเราตลอดเวลา ประมาณนั้น แลน Thailand only แค่คนไทยเท่านั้นที่เข้าใจ อย่างแรก อย่างแรกคนไทยต้องเข้าใจสิ่งนี้ใครคือพระเจ้าของคนไทย คำตอบคือไม่บอก ไปตอบกันเอง อืม ใครคือพระเจ้าของประเทศไทย แม่แม่เอาคนในอดีตนะคนปัจจุบันพระเจ้าคนปัจจุบัน ไม่ใช่พระเจ้าขอโทษครับ ครับพระเจ้าคนปัจจุบันให้คุณตอบเลย ให้คุณตอบเลย ว่าพระเจ้าคนปัจจุบันนี้ใคร แต่ที่รู้คือ เล่นกับเขาเท่าไหร่ยังไงคุณก็ไม่ชนะ ขนาดคนนั้นต้องขนาดชาย แต่คนหนึ่งต้องบอกเลยว่าเพราะฉะนั้นเราต้องกินแมงปอทอด ถ้าเราไม่กินแมงปอทอดเราก็ไม่ชนะ พี่อ่า พี่วัดพี่พืชเออพี่พืช พี่พืชอืม เพื่อนนายทำอะไรอ่ะนายทำอะไรอ่ะ เบื่อไม่มีอะไรทำช่วงนี้ อัดมาได้ประมาณ อืม ก็หนึ่งชั่วโมงมั้ง หนึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง น่าจะ ไม่แน่ใจ หนึ่งชั่วโมง อ่ะ เพื่อนๆนายไปไหน ตูจะไปกินลาบ แต่เกมนี้มันไม่ลาบ มันมีลาบ มันกินไอติม ไม่ รถไอติมมันผ่านไปแล้ว พอเราจะไปหาลุงใช่ไหม ลุงมันจะบิดร้อยยี่สิบ ลุงจะมา ลุงจะมาแข่งรถกันใช่ไหม ฮะ นี่มันคือ มาแข่งรถกันใช่ไหม บิดร้อยยี่สิบ กะไม่ให้คนร้อน กะให้คนร้อนตายเลยกันเลยใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ แบบลุงบิดร้อยยี่สิบ เหมือนมันจะมาแข่งรถ มอเตอร์อะไรสักอย่าง ฮะ เรียกว่าลุงเขาเดอะแฟต ไปนะ นั่นก็ ไอติมที่เรากินอยู่นี้ ว่าแล้วไปถึงมันไม่ละลาย เพราะมันลุงเขาเป็นเดอะแฟต อ่ะ เริ่มเลิกเลิกหมูได้แล้วเพื่อน เออ แต่ผมไม่เข้าใจ ผมทานรสไอติมทุกครั้งนะ แต่ทำไมพวกคุณไม่ทันกันสักครั้ง โอ้ คานิกิ โอ้ แม่สาวน้อย ตายแล้ว ตาย รุน ใจเกเร ลูกชายผู้ใจเกเร เท่าไหร่รู้เท่าไหร่เพื่อน โอ้ย ไม่ตอบ โอ้ my god เอ่อเราจะทำยังไงดี ก็น่าจะ น่าจะได้เวลาจบแล้ว ก็ขอ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับชาว homeless ทั้งหลาย ถ้าคุณไม่กดไลค์สักหนึ่งไลค์ เราก็จะไม่เปลี่ยนว่าพวกคุณนั้นเป็นชาว homeless อยู่ดี เพราะผมนั้นเจ้าของช่องนั้นกำลัง homeless เพราะว่าคุณนั้นไม่ยอมกดไลค์ โอเค โอเคนะ กดไลค์ซะ กดไลค์แล้วคุณจะไม่ homeless โอเคนะ ไปไปไป